โชคดี เข้ามาเปิ้นว่าเนี่ยคนนั้นเปิ้นทำความสะอาด ฮัลโหล เปิ้นว่าเข้า เข้าไปได้อีกว่ะ ตั้งก็เชิญ อ้าวมีคนมานอนนี่ก็ว่าได้นี่ นี่เจ้าเพิ่งจะมา มาอยู่นี่สามสิบปีเพิ่งจะเข้ามาเนี่ย โบสถ์วันนั้นนี่นะนะ อ๋อ อยู่ที่ไหน ปากกาเข้าไป เปิดว่าคัมภีร์ไบเบิลเก่าแก่ที่สุด สองพัน ปีอยู่ที่นี่อีวะ นี่นะเจ้าโบสถ์ ใน หมู่บ้านเฮลมาเฮาเซนนะเจ้า งามก็ อุ้ยงามขนาดเลย โชคดีวันนี้มาได้เข้าอ่ะ แกเปิดให้เข้าทุกทีมันปิดอ่ะ ใครหูมานอนนี่เนี่ย ส่วนมากนะ เจ้าตีเจ้าทานขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตนะเจ้า ใส่รองเท้าไปสวนเฮียแต่ละ เข้าไปยำได้ก็นี่ นะโอ้ นี่ละมั้งเนี่ย คัมภีร์ไบเบิลที่เก่าแก่ที่สุดเลยว่ะ อยู่ในนี่ว่ะ อันนี้บ่ วันนี้เป็น ขอเตียนเป็นนะ งามก็ ในหมู่บ้านเฮาน่ะนี่นะ โอ้ยไม่เป็นงามขนาดเลย เขาเพิ่นอนุรักษ์ไปเนี่ย ทาสีใหม่มั้งเนี่ย อุ้ยอุ้ยตาย ว้าว สุดยอด เดี๋ยววันหลังเอาไก่ขึ้นไปบน ปากกาขึ้นบน งามก็ แผ่นโมเสกแผ่น นะ ขึ้นไปได้แล้ว อ๋อรูปปั้นเปิ่น รูปปั้นเปิ่น สาธุเด้อ ขออนุญาตนะเจ้าเด้อ